สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับผมจะมาเติมเปิดแพ็คใน ไอ ดีของพี่ลงกรตามล่าการ์ดช่วงเทศกาล Thunderstruck แบบโค้งสุดท้ายกันนะครับ มีอยู่ หมื่นสองพัน FC Point ตัว ไอ ดี ช่วงนี้ก็มีเยอะนะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ All-in ลองเปิดดูทำ quest ให้ครบ SBC แปดสิบสอง สิบสี่ หรือการเล่นต่างๆนะครับอย่าลืม All-in ให้เต็มที่นะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยว promo Thunder นี้ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นเงาๆแล้วนะครับไม่มีโอกาสที่เราจะได้เอปเป้กูลิตตัวท็อปแล้วนะบอกเลยว่าช่วงนี้ถ้าได้มาก็เปลี่ยนแปลงทีมไปตลอดกาลแน่นอนหวังว่าวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นใน ไอ ดีของพี่ลงกรนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ มาเลยครับเพื่อนๆ มีอยู่หมื่นสองเอาซองอะไรกันดี มีซองไอดีหน้าเปิดเพียบเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะผมก็ยังอยากให้เอาอันที่มันขายไม่ได้นะพวกอันที่ขายได้เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดขายได้โอกาสออกตัวดีๆน้อยกว่า มันจะแบบ rate การ์ดอย่างนี้อันเนี้ยได้ยี่สิบห้าใบแต่ว่า rate แค่ แปดสิบคูณยี่สิบห้า เองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอกาสได้การ์ดยิ่งถ้าใครอยากได้การ์ดไปทำนักเตะหรือทำไอคอนฮีโร่อันที่ขายได้เนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ อันที่ขายไม่ได้เนี่ยจะได้การ์ดที่ rate ค่อนข้างสูงกว่า อย่างอันเนี้ยจะเป็น แปดสิบสี่คูณยี่สิบ เลยนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น แปดสิบห้าคูณสิบ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจัดเฉพาะซอง untrade อยู่แล้วนะครับ ก็จะเริ่มจาก อันนี้ก่อนเลยนะครับ Essential ห้าร้อยอ่าจัดไปดิ อันแรกและก็ตัวแรก ของ Thunderstruck นะครับ นี่จะเป็นการทิ้งท้ายทิ้งทวน promo นี้นะ ตอนนี้การ์ด on pack เยอะมาก ยังไงก็อย่าลืมทำ quest แล้วก็เปิดหากันให้ทั่วหน้าเลยนะเพื่อนๆเอเปเป้เลยอยู่ในซอง กูลิตอยู่ในซองต้องจัดแหละ อันที่สอง Thunderstruck ตัวแรกมาแล้วเว้ย let's go แบ็คขวาบราซิล อิตาลี ไมคอนหรือเปล่า <laughs> ไมคอนหรือเปล่า ไม่ใช่ รู้อยู่แล้วนะ ผมทำเป็น entertain ไปงั้นแหละ โถ มึงอีกแล้วกูเบื่อมึงว่ะ มีกอร์ดอนด้วยนะ แล้วก็ inform อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ถ้าเปิด ห้าร้อย FC point ได้ ได้แค่นี้ไม่ดีใจนะ ไม่ดีใจนะ ก็ สองร้อย บาทเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆจะเติม ห้าร้อย FC point ไปเปิดอันเดียว อุ้ยโอลิเซ่ นี่ทำไมไม่เอาตรงนี้มาให้ผมหน่อยนะ นี่ทำไมเอามาเป็นตัว loan เนี่ยตอนหนึ่งห้าสองร้อยบาทนั่นน่ะที่ผมเปิดเมื่อกี้ ต่อไปผมจะเปิดเป็น Deluxe Thunderstruck การันตี แปดสิบสองคูณสามสิบ การันตีว่าจะได้ Player Struck แบบธรรมดา Thunderstruck ธรรมดา หนึ่งตัวไม่มีไอคอนนะครับ อันนี้ เออสามสิบใบเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อยถ้ากับเหมือนซองเมื่อกี้สามซองเลยนะ มัดรวมเป็นหนึ่งเลย ใครวะ ใครอ่ะ ถ้าผมนึกไม่ออกวะ เฮ้ย อย่ามองนะ ไม่ ไม่เอาตัวนี้ของไอโซเซดันไม่เอา โถเพื่อน ไม่ได้ดีกว่าเมื่อกี้เลยครับ inform สามตัวแล้วก็บาสเมนเดย์แล้วก็ fodder อีกชุดใหญ่นะครับ เฮ้ย มึงต้องมาได้แล้วนะตอนเนี้ย จังหวะนี้แหละมาเข้าตอนนี้กำลังสวยๆเลยเย่ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงมันไม่มีตัวดีๆเพื่อน <laughs> มันไม่ดีเย่ ผมเปิดไปตั้งสี่พันกว่าแล้วเนี่ยโอ้ยแอชลีโคเอออย่างนี้ใครได้คุยกันหน่อยเฮ้ย yes แปง <laughs> แอชลีโคทำไมไปให้ผู้หญิงคนนี้มาโผล่ข้างหน้าเนี่ย นายเป็นไอคอนเลยนะเพื่อน เออ ถูกใจพี่อลงกรณ์แน่นอนนะครับ ถูกใจแน่นอน เออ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  มาดีแอชลีโค แอชลีโคตัวนี้อัพ stat ได้ด้วยนะ แล้วก็เซลซีผ่านเซตเวนครบแล้วด้วยนะครับ ทั้งชนะ สอง เกมแล้วก็ยิง หก ลูกด้วย เดี๋ยวแอชลีโคตัวนี้ได้อัพเป็น stat แปดสิบแปด แล้วก็ได้เพิ่ม playstyle ธรรมดาอีก สอง อันด้วยนะ อาจจะไปเพิ่มเป็น Butcher เป็นจิ้งจอกให้ defense ครบเลย หรือไปได้ Quick First Step Relentless Rapid อะไรพวกนี้ก็ยิ่งทำให้การ์ดใบนี้โหดขึ้นอีกแน่นอนนะครับเพื่อนๆใบนี้น่าสองแสนกว่าๆเลยนะครับ ขอบคุณครับเยเออที่บอกแล้วมาจังหวะนี้กำลังสวยเลยเพื่อน เราไล่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะมา Thunderstruck Essential ห้าร้อย <coughs> อือฮึ ใครวะ <laughs> นึกไม่ออก โหอีกอะมึงอีกอะโอ้โห แม่งไม่ดีครับ ไม่ออกแต่ตัวพวกเนี้ยให้ผมลุ้น Thunder ยังไงเนี่ย Deluxe Thunderstruck การันตี อันที่เราได้แอชลีโคแต่เราต้องการตัวที่โหดมากกว่านั้นอีกเยอะเลย อย่างเช่นวิลเลียมซาลิบา จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า Let's go สาม สอง หนึ่งปึ๊บ เงานี้ไม่ใช่เงาซาลิบานะผมจำได้ <laughs> อ่าใครวะเนี่ย อย่าบอกนะ เออใช่จริงๆ อันนี้ดี เออ ไอ้พันห้าแม่งมาว่ะ ว่าแล้วว่าต้องเป็นมือน้องชายโอลิเซ่ อู้ตัวนี้ก็น่าจะมีสักสี่แสนได้นะ ถ้าเกิดว่าได้โอลิเซ่ได้แอชลีโคอีกนะครับ เยี่ยมเลย เราก็นึกว่าแบบจะโดน อี เอ โทรอีกแล้วนะครับ รอบนี้ออกดีนะ มี finesse shot ทองแบบเดือดๆด้วยนะครับสำหรับโอลิเซ่นะ ผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหา น่าจะอัพเต็มได้แบบสบายๆเลยนะซองต่อไปที่ผมจะเปิดก็จะเป็นอันนี้ Deluxe Thunderstruck การันตีเหมือนเดิม อันที่เราเปิดแล้วได้ตัวดีที่สุดณเวลานี้ทั้งโอลิเซ่และแอชลีโคจากซองนี้ก็เดี๋ยวขอลองซ้ำดูอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ Thunder เหมือนเดิม ไอ้เจ๊เอ้ยทำไมมึง ทำไมไม่เป็นเดย์บอยวะแม่งมึงอีกแก โอ้โห ไม่ดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ มีเพื่อนใน stream บอกว่าเปิดแพ็คอันเนี้ยแล้วได้แจซินโยกันบอกว่า rate ดีไหนผมจะขอลองดูหน่อยแล้วกันนะกับไอ้ Fast Tag พี พี อันนี้นะครับ อันหนึ่งห้าร้อย FC Point ไหนมาดูหน่อยซิว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้าผมเปิดแล้วไม่ได้แจซินโยบ้างนะ ถ้าผมเปิดแล้วไม่ได้นะโอ้โห อ้าวโห นี่ไงบอกแล้วอย่ามาป้ายยาอย่า อย่ามาป้ายยาผมเดี๋ยวผมให้โอกาสอีกทีนึงอะผมให้โอกาสอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวเปิดอันขวาออกเหมือนกันเลยก็ได้อะ ดูดูดู เดี๋ยวพูดเลยดีนะ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยแพ็ค base icon ด้วยนะครับ Supreme Thunderstruck การันตีที่การันตีการ์ด Thunder สองใบเลยนะครับและในซองเนี่ยก็จะเป็นแพ็คแปดสิบสี่คูณสามสิบห้าด้วยก็เป็นซองที่แพงที่สุดใน store ตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆอันหนึ่งก็บอกเลยว่ามี หนึ่งพัน บาทบวกๆนะครับสำหรับอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปิดสวยๆเลยหรือเปล่านะครับกับ big pull อย่างเช่นวิลเลียมซาลิบาคียายบเป้แล้วก็มาแคทไรฟอร์ดนะครับโดยคนที่ผมจะให้มากดก็คือ The Ghost เลย ชู ทำไมเป็น inform วะ เดี๋ยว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  ทำไมเป็น inform วะเพื่อน ถามจริง เอาจริงดิมึงเอาจริงดิ เฮ้ย inform หน้าหลังเลยเหรอแปลว่าไอ้พวกการ Thunder ที่เป็นตัวการันตี rate ต่ำกว่าไอ้สองคนนี้อ่ะ เฮ้ย จริงดูดิอุ้ยหลุยดีอาร์ตก็ไม่แพงแล้วหลุยดีอาร์ตอ่ะ อ่าข้างหลังมีกอร์ดอนลูเบนเนเวสด้วยนะครับโอ้โหอันสุดท้ายนี่หนักเลยเท่ากับว่าเราเปิดไปหมื่นสองเราได้แอชลีย์โคได้โอลิเซ่แล้วก็การ์ดย่อยอีกเข่งหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเหลือไอคอนให้ปิดท้ายอันหนึ่งนะ base icon player pack อันสุดท้ายมาดูกันเลยครับว่าเราจะได้อะไรสามสองหนึ่ง บราซิล please เฮ้ยผมผมรู้แล้วว่าตัวอะไรมันดูตัวหนาๆผมรู้เลยว่าตัวอะไร อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะสำหรับผมผมคิดว่าไม่แตกแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับเวนรูนี่พร้อม power shot ทองด้วย วู้ อังกฤษมาก็ลุ้นเหนื่อยอยู่คืออังกฤษมีรอดอยู่ไม่กี่ตัวเองก็จะมีแบบรูนี่มีเอ่อเฟอร์ดินานด์อะไรอย่างเงี้ยใช่รูนี่เฟอร์ดินานด์เจอราร์ดอย่างเงี้ยพอได้ อ่าถ้ารูนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ดีกว่าไปได้แบบตัวอื่นมีโอกาสแย่กว่านี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่ารูนี่ตัวนี้น่าจะยังแพงอยู่เลยนะ ใช่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดแสนเลยนะครับเพื่อนๆใบเนี้ยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ Power Shot ทองคือ the best ของภาคนี้อยู่แล้วนะครับก็ทิ้งท้ายที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าทุกคนสนุกการชมคลิปวันนี้นะครับได้เปิดไป หมื่นสองพัน นะได้ตัวดีเพียบเลยมีรูนี่จากไอคอนมีโอลิเซ่มีแอชลีโคที่เราได้ไปใครสนใจอยากลองเติมเปิดลุ้นดูก็อย่าลืมลองไปจัดกันดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสเดี๋ยวมาจัดอีกขอบคุณพี่องค์กรมากนะครับที่เอา ไอ ดี มาให้เปิดกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ